พี่เฟิร์นคะ เป็นสิวไม่หายโพรไบโอติกช่วยได้ยังไงคะ
อาการเป็นสิวพี่ต้องบอกว่ามันเกิดจากหลายสาเหตุมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากการล้างหน้าไม่สะอาด มลภาวะ หรือแม้กระทั่งสิวฮอร์โมนนะ แต่ถ้าเกิดเราดูแลตัวเองดีมากๆแล้วนะคะ แล้วเรายังเกิดสิวที่เป็นอยู่ซ้ำๆ สิ่งหนึ่งที่พี่อยากให้เราลองสังเกตดูนะคะ ก็คือการขับถ่ายเราปกติอยู่หรือเปล่า ถ้าการขับถ่ายเรานะคะ เราเป็นคนที่ท้องผูกบ่อย ท้องเสียบ่อย รู้สึกว่าขับถ่ายไม่ปกติ ลำไส้ของเราอาจกำลังมีปัญหาได้ค่ะ เมื่อลำไส้เรามีปัญหาสิ่งหนึ่งที่พี่จะแนะนำให้เราต้องเสริมเลยนั่นคือโปรไบโอติกค่ะ ซึ่งตัวนี้เลย lishflora โปรไบโอติกซองนี้นะคะ ที่มีจุลินทรีย์ถึง 3 สายพันธุ์ที่เป็นจุลินทรีย์ช่วยลดสิวได้ ไม่ว่าจะเกิดจาก Bifidobacterium longum นะคะ Bifidobacterium breve รวมไปถึง Lactobacillus rhamnosus นะคะ ซึ่งจุลินทรีย์ 3 สายพันธุ์นี้นะคะ จะลดในเรื่องของ C. acne ซึ่งเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดสิวได้ค่ะ ลองไปทานดูแล้วลองสังเกตว่าสิวที่เป็นอยู่ลดน้อยลงไหม การอักเสบลดน้อยลงไหมนะคะ และที่สำคัญนะ เวลาที่เราเป็นแล้วอะหายเร็วขึ้นไหม อันนี้เป็นผลพลอยได้เลยนะ หลังจากที่เราทานโปรไบโอติกค่ะ